ฮัลโหล 12:12 นกับสภาพดูสิ ตอนแรกนะกว่าจะคิดว่าจะหมุนสะเอวแล้วก็โยคะ แล้วก็ออกไปหาอะไรทาน เพราะหุงข้าวพี่ลีโอแล้ว แล้ววันนี้เดี๋ยวพอบ่าย 2เดี๋ยวเขาก็เก็บอีกร้านแกงอ่ะ ถ้าไม่ไปร้านประเทศก็ต้องไปตลาดทั่วตอนค่ำ ซึ่งตอนค่ำคิดว่าไม่อยากจะออกวันนี้อยากจะเก็บเค้กด้วย เพราะเมื่อวานก็ไปตะลอนมาแล้วก็ขอบคุณพัสดุ จากคุณลูกดวงจากกทมด้วยนะคะ ขอบคุณมาก แล้วก็เดี๋ยวหมอให้สะดวกก่อนแล้วแกะ <sighs> เหนื่อยมาก ให้หมุนสะเอวแบบเนี้ยหมุนแบบเนี้ย500แต่ช่วงนี้คงไม่ถึงถ้าหยุดไปนานๆเนี่ย500ไส้ติ่งแตกได้ก็วันนี้น่าจะ200หรือ300แต่เผอิญเนี่ยขยะมันเยอะคุณเห็นไหม ต้องไปกวาดมากวาดแค่บางส่วนเพราะเดี๋ยวต้องออกไปอย่างอื่นก่อน กวาดขยะรองเท้าเน่าเนี่ยชอบมากนะ เน่ามากแล้วไม่รู้สมัยพระเจ้าเหาไหน แต่ว่าชอบมาก <sighs> ได้รดน้ำต้นไม้นิดนึง แล้วก็ แสงและเงาเราและเธอ นี่หนอนะคะ ต้องกวาดมันยังแฉะอยู่เลยอะแต่ตรงนี้กวาดมันก็ยังเผาไม่ได้อยู่ดี เดี๋ยวรอให้มันแห้งแบบ เพราะฝนมันยังตกอยู่เรื่อยๆช่วงนี้ค่ะ พี่โอไปไหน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  โอขมอน เนี่ยที่ต้องกวาดเห็นไหมคะ ทางอ้าวนั่นเลยค่ะ ทางแอเรียนั่นแหละค่ะ แล้วก็แอเรียนี้อีกค่ะ แอเรียนี้ก็ต้องกวาดอีกนะคะ กวาดเยอะมาก <sighs> นี่ค่ะ แล้วพอกวาดก็มันก็จะร่วงหล่นตามหลัง ให้ดูสับปะรดที่หมอปลูกนะ นี่คือสับปะรด เดี๋ยวนางก็จะให้ผลอีกฤดูร้อนสับปะรดเยอะมากนะเอาจริง ปลูกเยอะมากไอ้ตรงนี้มันใกล้บ้านไง มันแบบเราทานไม่ทานเราก็ได้ถวายทวยเทพสับปะรดกับรองเท้าเน่าๆรองเท้าคู่นี้แบบไม่อยากให้ขาดเลยแบบชอบทำอะไรอีกอะ ฮะ โอ้ทำอะไรจ๊ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยสบายใจวิ่งนี่คือการวิ่งเล่นเนี่ยหนามากอะต้องออกแรงกวาดแบบเยอะมากคุณดูสิ กวาดไปก็ต้องพิจารณาทำไปเพราะว่าเราหมอกวาดขยะเราเนี้ยหมอจะจิตว่างมากดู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  ดูคึกคะนองจ้ะโอ้โอ้โอ้กลับบ้านจ้ะ โอ้โอ้โอ้ หมอชอบอยู่กับธรรมชาตินะคะ ชอบอยู่กับธรรมชาติชอบอยู่กับ ต้นไม้ใบหญ้าแต่นี่ต้องกวาดธรรมชาติก็ทิ้งภาระงานไว้ให้เราเยอะค่ะแต่ละวัน เอ้ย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 มานี่ เออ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  ไปอีกแล้วค่ะ ไปอีกแล้วค่ะ คือจะบอกว่าเวลาหมออยู่บ้านสวนดอกชบามันเหมือนหมออยู่ในถ้ำแล้วเวลาหมอออกไปข้างนอกอะ เหมือนไปออกรบเหมือนไปผจญภัยเลยอะแล้วการจราจรที่นครศรีธรรมราชคุณรู้ไหมมันไม่มีกฎหมายเว้ยมันไม่มีแบบกติกามันมีกูพอใจจะทำอะไรก็ได้แซงซ้ายบ้าง ตัดหน้าเปิดไฟเอ้ยเลี้ยวจะเลี้ยวไม่เปิดไฟบ้าง แล้วเมื่อไม่กี่วันเนี่ยก็ลงมาต่อยกันที่รู้สึกว่าหน้าตลาดหัวอิฐหรือเปล่าล่ะก็สมควรอยู่ คือตอนนี้ไม่มีใครเคารพกติกาเมื่อก่อนอะนครศรีธรรมราชตอนที่ไม่ได้เป็นกาลียุคขนาดเนี้ยก็แบบนี้อยู่แล้วแล้วยิ่งเป็นกาลียุคตอนนี้คนแบบไร้ศีลธรรมไร้จรรยาบรรณกันเยอะ หัวจะปวด ออกไปข้างนอกทีมันไปออกรบอย่างนั้นน่ะ เจ็บปากพูดไม่ถนัดเป็นร้อนในค่ะ แล้วหมอกหยบธรรมชาติเห็นไหม หมอกหยบธรรมชาติอันแสนสงบ เก็บพลังงานมาฝากทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว นี่คือภารกิจที่หมอจะต้องกวาดคุณดูสิ คุณดูข้างหลังสิ เหงาตอนไหนถาม วันนี้อวยพรให้ทุกคนนะคะ Thursday Say Hi ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุข เฮงๆ ปังๆ ใครที่เจอปัญหาอยู่ก็เสพธรรมชาติกับหมอเนาะรับพลังไป สบตากับฉันแล้วก็รับพลังไป สบตากับหมอแล้วก็รับพลังงานแฝงไป ขอให้ทุกคนก้าวข้ามทุกอย่างไปได้ด้วยจิตใจอันมั่นคงแข็งแรงนะคะ โชคดี good luck good luck ค่ะ พี่โอ พี่โอไปไหนไปไหน